อย่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นเวลาฝึกจิต ซึ่งจิตเรานี่ก็ เป็นธาตุธาตุรู้นะ ธาตุที่รู้ รับรู้อารมณ์ เราจะรู้สึกว่าจิตมันคืออะไรกันเนี่ย ธาตุที่รับรู้อารมณ์ เมื่อรู้แล้ว ก็อยู่ที่ว่าจะมีปัญญา หรือจะมีความหลง ถ้าจิตมีปัญญาหรือมีพลังของปัญญาที่ดีก็ กำจัดความหลงลงได้ เพราะปัญญาเป็นใหญ่ เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นมาในใจต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม การที่ เราต้องมาฝึกกันอย่างนี้ เพราะถ้าไม่ฝึกจิต นะก็เหมือนน้ำที่มัน มาจากที่สูงลงมานั่นแหละ ไหลลงสู่แม่น้ำ ทะเลมหาสมุทรไป จิตมันก็จะไหลบ่าไปตามอารมณ์ ตอนนี้เรามาฝึกเราต้องมา ทวนกระแส ทวนกระแสโลกเพื่อให้ถึงธรรม โลกุตระธรรมโลกิยธรรม ธรรมที่อยู่ในโลกนี้โลกิยธรรม โลกุตระธรรมธรรมที่อยู่เหนือโลก นอกเหตุหรือว่าเหนือผลนอกสุขเหนือทุกข์ นอกเกิดเหนือตาย นี่เป็นคำสอนของหลวงพ่อชาน่ามานำมาพิจารณานะ มันเป็นยังไง นอกเหตุเหนือผล เห็นไหมว่าเราเนี่ยถ้าจิตเรามันอยู่ในโลกอยู่เนี่ยมันก็มีอยู่ในเหตุผล คนทุกวันนี้มีเหตุมีผลนั่นแหละ เหตุผลก็เป็นเรื่องของ ตัวตนตัวเราตัวเขา ถ้าจิตของเราส่งไปข้างนอกด้วยเห็นมีตัวเรามีตัวเขา คนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น คนนั้นมีความคิดอย่างนี้ ไม่ดีอย่างนั้น หรือแม้มองตัวเรากับเราเพ่งโทษตัวเองอีก เพ่งโทษมากๆก็ไม่ถูกอีก ถ้าเพ่งโทษ มากเกินไป เขาเรียกพยาบาท ความโกรธความพยาบาทพยาบาทตัวเอง มันเรามีความคิดที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ก็ไม่ชอบใจไม่อยากให้มีความคิดแบบนั้นเกิดขึ้นมา พยาบาทตัวเอง ก็เป็นกิเลสอีกเหมือนกันนะ แล้วอยู่ในโลกนี้ล่ะ เราก็รับรู้ รับอารมณ์ทั้งหลายในโลกนี่แหละ ธรรมโลกธรรมแปด มีลาภเสริมลาภมียศเสริมยศสรรเสริญสุขนินทาทุกข์อย่างเงี้ย ถ้าใจเราไม่ฝึกเอาไว้น่ะ ก็ไปตามโลก ถ้าเราฝึกใจได้ดีมันจะอยู่เหนือโลกนะ นอกเหตุเหนือผลนอกสุขเหนือทุกข์ จิตเรานี่เป็นปุถุชนก็ดีก็จะอยู่ใน ในความสุขในความทุกข์นั่น แต่อะไรที่ถูกใจเราก็มีความสุข อะไรที่ไม่ถูกใจเราก็มีความทุกข์ เป็นอยู่อย่างนี้ อยู่เสมอ ว่าใจของเราเป็นโลก เราก็อยากจะทราบว่าโลกุตระมันเป็นอย่างไรเนี่ย ธรรมที่มันอยู่เหนือโลก ก็คือรู้จักโลกตามความเป็นจริงนั่นแหละ รู้จักความแก่ความเจ็บความตายความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจ ยอมรับตามความเป็นจริง ของสังขาร ทุกวันนี้เราฝืน ใจเราฝืนกับความจริง ไม่ยอมรับ ยอมรับที่เราชอบใจ ไอ้ที่ไม่ชอบใจเราไม่เอา มันก็เลยเป็นความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้ว มันจะทำยังไง ถ้าเราไม่ฝึกใจเราก็เป็นอยู่อย่างนี้ ชาติที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ชาตินี้ก็เป็นอย่างนี้ ชาติหน้าก็เป็นอย่างนี้อีกแหละ แล้วถ้าเกิดไม่ได้ฝึกอาจจะต่ำลงไปมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าเราฝึกก็อาจจะดีกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นว่าเราก็ ต้องมีบุญละ ที่มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่เมื่อก่อนเราก็คงไม่ได้เลื่อมใสก็เลื่อมใสอยู่แต่ไม่ได้ลึกซึ้ง แต่จะมีต้องแต่คงจะต้องมีนิสัยปัจจัยแหละ ยังมีความเคารพคารวะ เหมือนบางคนน่ะเคยสวดสรพัญญะว่าองค์ นะว่า ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก็ขนลุกขนชัน ปิติเกิดแต่ก็ไม่รู้มันคืออะไร เอ๊ะทำไมตั้งใจพอตั้งใจสวดมนต์แล้วมัน เกิดสุขใจขึ้น น่าจะชอบ จะชอบถึงวันที่เราจะต้องสวดมนต์ มันเป็นเด็กนักเรียนถึงวันโกน ก็จะไปสวดมนต์ที่วัดก็จะชอบใจจิตมันสงบ นั้นการฝึกจิตเนี่ย สำคัญ ให้เราเพียรให้เราพยายาม เราก็จะต้อง เห็นธรรมะ ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ไกลเรา ถ้าความหลงมันบังความธรรมะก็อยู่ไกล ถ้าความรู้เกิดขึ้นธรรมะก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ คนที่เข้าวัดเนี่ย ก็จะเห็นดินเห็นต้นไม้เห็นตึกรามเห็นศาลา วิหารประกอบจาก ดินน้ำไฟลม มาเป็นวัด วัดข้างนอก บางทีก็จะสร้างวัดข้างนอกมันก็ยุ่งมันก็วุ่นวาย สร้างวัดภายในมันก็เกิดความสงบขึ้นมา อยู่ที่ไหนก็ เข้าวัดได้ ครูบาอาจารย์นะบอกเข้าวัดได้ จะนั่งรถนั่งเรืออยู่บ้าน ก็วัดจิตวัดใจของเรา มีบุญไหมมีกุศลไหม วันนี้เราได้สร้างบุญไหมแล้วเรามีบุญแล้วเรามีบาปก็ มันก็วัดได้ที่จิตใจของเรา เราก็ต้องหมั่น ฝึกหมั่นอบรมจิต ผู้ใดตามรักษาจิตของตนผู้นั้นก็จะพ้นจาก บ่วงของมารคำว่ามารละก็คือทำลายความดี เช่นเราจะสร้างความดีแล้วก็ขี้เกียจ ขี้คลานก็ กิเลสมันเป็นมารทำลายความดี แล้วสังขารนี่มันไม่เอื้ออำนวยมันก็เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติของเรา นั่งสมาธิก็เจ็บก็ปวดก็เมื่อย แต่ถ้าดูหนังดูละครแล้วก็ถึงไหนถึงการนั่งได้นาน เนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้น เนี่ยบางคนก็ อยากจะปฏิบัติ หรือมีนะคนที่เขาตั้งใจจะบวชอย่างนี้นะ ศรัทธาศาสนา มาแต่อายุห้าสิบ กะว่าอายุหกสิบปีนี่นะ จะบวชละ เข้าพรรษา ก็เป็นโรคเกี่ยวกับโรคริดสีดวง ก็ผ่าตัดให้เรียบร้อยซะก่อน เออแล้วก็ไปนั่ง เกิดอุบัติเหตุ ที่สะ ล้มลงมาที่สะฟาดพื้นก็ตายเลย นี่เนี่ยไม่เป็นว่า อายุไขของคนมันหมดตอนหกสิบพอดี ตัดรอน เป็นมารเหมือนกัน หรือสังขารความปรุงแต่งก็ทำลายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เราได้ตั้งใจและได้สร้างความดีกันนี่ ผ่านอุปสรรคมาหลายอย่าง อุปสรรคขัดขวางทั้งหลายมันก็ ห้ามเราไม่ได้ ให้ความตั้งใจนี้สำคัญจึงตั้งใจทำวัดสวดมนต์ทุกวัน พระก็ตั้งใจทำข้อวัตรของเราให้เต็มที่เต็มกำลัง ญาติโยมก็ทำความดีอยู่สม่ำเสมอ เมื่อเรามีเพียรมีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นอย่างนั้นนะ แม้จะฟุ้งซ่านคิดไม่หยุดก็ให้พิจารณา ถึงสังขารความคิดความปรุงแต่งมันไม่แน่มันไม่เที่ยง ทักท้วงไว้ มันเรา ขุดลงไปในดินต้องการน้ำก็ขุดลงไปในดินลึกๆก็จะเจอน้ำแล้วสมัยนี้ก็มีเครื่องมือนะ บางแห่งก็สี่สิบเมตรก็เจอน้ำบาดาล เพราะน้ำใต้ดินมันมีอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจุดไหน เอาขุดจุดนี้ไม่ได้ก็จุดอื่นอีกหลายๆจุดก็เจอ บางแห่งก็เป็นร้อยเมตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำความเพียรไม่หยุด น่าจะประสบความสำเร็จ ความทุกข์มันจะน้อยลง เพราะขันธ์ห้าเนี่ย ตัวอุปทาน มายึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ามันทุกข์เกิดทั้งนั้นน่ะ ครูบาอาจารย์นักปราชญ์เปรียบเทียบขันธ์ห้าเหมือนกับเป็นก้อนเหล็ก แดงๆความร้อนมันมีไปทั้งก้อนนั้น ไปแตะข้างบนมันก็ร้อน แต่ด้านข้าง แต่ด้านล่างแต่ตรงไหนมันก็ร้อนหมด อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่ มีรูปกับนามนั่นแหละ เห็นชัดๆกับรูปนี้ เรารักเราเกลียดเรากลัว เราโกรธ เราชังก็กับรูปนี้เนี่ย ไอ้ที่เราเห็นชัดๆนะ ไม่รู้ใครสอนใจเรา พิจารณาโอ้ความเคยชินนะ เคยชินเคยรักเคยโกรธเคยเกลียดเคยกลัว เหมือนคนเราเลยเนาะ อยู่กันอย่างนี้ มีลมหายใจอยู่ พอหมดลมหายใจลงไป เอาไปเผาเหลือกระดูกกลัวแล้ว ยิ่งเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็ตายไปแล้วเอ๊ะจะมาเยี่ยมเราหรือเปล่า กลัวแล้ว กลัวจะมาเยี่ยม เนี่ยตัวความหลง เรามาปฏิบัติภาวนาเพื่อที่จะ ให้ใจของเรารู้ออกจากความหลงว่าความหลงมันก็เป็นโลกิยะนั่นเอง อยู่ในสุขในทุกข์ มีเหตุมีผล มีตัวมีตน มีเรามีเขา เราเป็นคนอันนั้นเป็นสัตว์อันนั้นเป็นบุคคล ถ้าเราพิจารณา ชัดๆก็จะเห็นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่เราต้องกลับมาสู่ ความว่างให้เร็วที่สุด คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นความจริงไม่มีเนาะ มีโลภก็นามก็ดับ โลภนี้เขาก็ไม่รู้อาศัย ระบบ ประสาทระบบสมอง จิตตสังขาร ที่สั่งมาทางสมอง ก็รับรู้ ในเวทนาในกายนี่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาไม่มี ใช้ปัญญารวมจิต ให้เกิดสมาธิเห็นเป็นความว่าง ตรงนี้สำคัญ แต่พื้นฐานคนเราถ้ายังมีตัวตนอยู่ล่ะก็ต้องมีความเมตตาต่อกัน ฝึกจิตให้มีกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่แบ่งแยกเราเขา ไม่แบ่งแยกพวกคนนั้นพวกคนนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เราไม่แบ่งละ นี่ว่าทุกคนก็ปรารถนาดีต้องการความดีต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ทั้งนั้น มีเมตตาต่อกันมีความจริงใจต่อกัน มีความสามัคคีกันร่วมมือกันการอยู่ด้วยกันด้วย ความสุข แม้ว่า ยังไม่ใช่จะเป็นโลกุตตรธรรมก็ตามแต่เราก็มีธรรมะ อยู่ในขั้นของศีลธรรม มีทานมีศีล มีการภาวนาปฏิบัติ จิตของเรามีสมาธิอย่างที่เราฝึกกันเนี่ยให้มันตั้งมั่นเถอะ พอจิตตั้งมั่นมันก็ง่ายเนาะไอ้ที่มันวุ่นวายอยู่ในจิตมันยังไม่ตั้งมั่น ศรัทธามีละความเพียรพยายามเนี่ย แต่มันยังไม่ตั้งมั่นของจิต ต้องพยายาม ต่อสู้กับความคิดฟุ้งซ่าน ก็ต้องมาบริกรรมภาวนาเร็วๆ ใช้ปัญญาพิจารณาพยายามให้ได้ให้จิตมันสงบลงมาได้บ้าง มันคิดไม่หยุดหมุนติ้วติ้วติ้วมันคิดไม่หยุด ถ้าเราเพียรอย่างนี้มันสงบเข้ามาแล้วมันก็จะ จิตมีกำลัง มีพละพลังกำจัดความคิดความฟุ้งซ่าน พัฒนาสู่ปัญญา เราจะพิจารณากายแยกธาตุแยกขันธ์ก็เห็นชัดเจน ไม่มีเราไม่มีเขา ก็เกิดความว่างอันนี้ให้เข้าความว่างให้เร็วที่สุด เราจะยืนเดินนั่งนอนมีสติ เดิมทำพูดคิดมีสติ นะฝึกไป อย่างเช่นสมัยพุทธกาลนั้นได้พระโสดาบันกันเร็วๆนั่นน่ะ ท่านฝึกมาแล้วไง มีบารมีมาแล้วท่านทีฆนขพราหมณ์ ท่านก็มีบารมีมาแล้วท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีพระแม่วิสาขา นางมัลลิกา พระเจ้า พระเจ้าเรียกว่าบริวารพระเจ้าพิมพิสารจำนวนมากมีบารมีมาแล้วทั้งนั้นเกิดจากการฝึกมาแล้ว เรียกว่าบุพเพกตบุญญาตาบุญทำไว้แล้วในชาติปางก่อน เมื่อ เราฝึกกันชาตินี้ ให้เต็มที่ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ไกลใช่ไหม ในชาตินี้มันได้ชาติหน้ามันก็เหลือน้อยชาติลงไป อาจจะไม่มีชาติที่แปด ปิดอบายภูมิ เพราะอะไรเพราะเห็นว่า ไม่มีเราแล้วเราจะไปไหนนะ เราไปที่บาปแล้วก็ไปไม่ได้ละเพราะภูมิที่มันตกต่ำเพราะไม่มีตัวเรา ใจมันผ่องใส เป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเสียสละทุกอย่างก่อน ความยึดมั่นถือมั่นตัวเราตัวเขา ไม่แบ่งแยกเราเขา เพราะมันไม่มีมีแต่ความคิดนึกปรุงแต่งก็เป็นสังขาร ที่ก็เป็นธาตุรู้เหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลย และธาตุรู้นี้มันไม่ใช่ใครไม่มี เป็นคนนั้นคนนี้ไม่มี แม้แต่รูปนี้เอา เอาจิตออกไปเนี่ยมันจะมีเป็นใครไหมล่ะนอนนิ่งๆ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นพ่อค้าประชาชน เป็นพระเป็นเณร ไม่มีเขาไม่ได้บอกทั้งนั้น เป็นธาตุสี่ ธาตุดินก็สมมติธาตุน้ำไฟลมก็สมมติเรียกให้เราเข้าใจกันแท้จริงก็ไม่มีอีก ย่อยธาตุลงไปก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมความว่าง เนี่ยเรื่องของรูปของนาม เนี่ยมันฝึกกัน อย่างนี้เราไม่นานพวกเราจะได้เห็นธรรมะหรอก มีบารมีก็จะบรรลุได้ ปัญญาเกิด เพียรขึ้นมาแล้วไม่ลดละ กดลงไปในดินเจอน้ำเพียรฝึกจิตเราก็จะได้ทำ ไม่ไปไหน ให้ตั้งใจกันทุกๆทุกๆท่านทุกๆคน